แม่
อย่าขวางฉัน
แม่อยู่หรือเปล่า แม่ แม่ แม่อ้อน แม่ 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 แม่อยู่ไหนแม่ คนที่อยู่ข้าวคนที่อยู่ข้าว
ไปเถอะ ถึงเมืองแล้ว
ผมหิวข้าวครับใครก็ได้
แก
ผมขอเงินดีผมหิวข้าวครับผมหิวข้าวขอเงินได้ไหม
ช้าก่อนเธอ
เพคะ
ก่อนจะเข้าเมือง มีเด็กหนุ่มผู้หนึ่ง เห็นทีท่าทางน่าสงสารเดี๋ยวพี่เข้าไปดูสักครู่นะ รอพี่ตรงนี้นะ
ได้เพคะ
หิวข้าว
พหนุ่มเจ้าเอ๋ย เจ้าเป็นใครมานั่งทำอะไรตรงนี้เล่า
ผม ผมเป็นคนขอทานครับผมมาตามหาแม่ ตอนนี้ผมหิวข้าว ช่วยบริจาคทานให้ผมได้ไหม
โอ้หนู
ผมจะนำเงินไปซื้อข้าวกินครับ
ไอ้หนูเอ๋ย ดูสิ แค่เห็นแวบแรก ช่างน่าเอ็นดู ฉันเองรู้สึกผูกพันเหลือเกิน ดูแล้ว น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับลูกชายฉัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะให้เงิน ฉันจะให้ข้าว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จันสุดาราณีพี่
ว่ายังไงเพคะ
เบื้องหน้าของเรามีเด็กหนุ่มนั่งขอทานอยู่ ช่างน่าสงสารเหลือเกิน
จริงหรือเพคะ ก่อนนี้ ผมฉันคนนี้ก็เคยนั่งขอทานมาก่อน รู้สึกอยากจะให้ทานด้วยนะเพคะ
ดีเลยเดี๋ยวจะได้ทำบุญก่อนเข้าเมืองไป งั้นไปเดี๋ยวเราทำบุญกันก่อน
ทางไหนเพคะ
ขอบคุณพ่อเนื้อนาบุญแม่คุณใจงาม
นี่เลยจ้า น่าสงสาร
พ่อหนุ่ม ยายเนี่ยก็ไม่ได้มีเงินมากหรอก แต่ยายก็อยากจะทำบุญอันนี้จ้ะ
เสียง เสียงนี้ แม่ แม่แม่ก่อนแม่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 ยังไม่ตายแม่ไม่ตายแม่แม่ไม่ไหวแม่ แม่ยังไม่ตายแม่
นี่มันเกิดอะไรขึ้น จันสุดา ทำไมเจ้าถึงกลัวเด็กคนนี้ มันเป็นเพราะอะไร
เจ้าพี่ เด็กคนนี้ ชื่อว่าเจ้าขวัญ เป็นลูกของเราทั้งสองคนเลยเจ้าพี่
ลูกเราเองเหรอ
แม่
แล้วทำไมเจ้าถึงกลัวลูกตัวเอง มันเกิดเรื่องราวอะไรกันเล่าจันสุดา
ผมฉันกลัวเพคะ ทั้งทุบ ทั้งตี หรือยังคิดจะฆ่าผมฉันผมฉันกลัวเพคะจะไปไม่เอาแล้วเพคะผมฉันกลัวเพคะ
ใจเย็น ใจเย็นก่อน
แม่จ๋าแม่จ๋าขอขอโทษ
พี่รู้เรื่องแล้ว
แม่จ๋า
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเสด็จพี่จัดการให้ ทหารของข้า มาหาข้าทีจะปูด
พุทธเจ้าค่ะ
แป๊บหนึ่งนะข้าใจเย็นๆนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเสด็จพี่จัดการให้ ปูดเลย
พุทธเจ้าค่ะ
พาราณีจันสุดา เข้าเมืองและแกออกมาหาข้าสักครู่
รับด้วยเกล้าพุทธเจ้าค่ะ
ไปเถอะจ้ะ
แม่แม่จะไปไหนแม่ แม่ไปอยู่กับขวัญแม่ไปกินข้าวด้วยกันไปหาหมอไหมแม่แม่
ช้าก่อนเถอะ เมื่อสักครู่เจ้าคงได้ยิน และสิ่งที่ฉันได้ยินเมื่อสักครู่ เจ้าเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าแม่ จันสุดา คือแม่ของเจ้าใช่หรือไม่
ใช่พระเจ้าค่ะ
นั่นหมายความว่า คนที่ฉันออกตามหาทั้งชีวิต คือเจ้าเองเหรอ
หมายความว่ายังไง ข้ากระหม่อมฉัน ไม่เข้าใจพระเจ้าค่ะ
จันสุดา ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา จริงๆแล้วจันสุดา คือราณีของเรา และเจ้าเจ้าขวัญคือราชบุตรของเรา แต่ช้าก่อน จันสุดาบอกว่า เจ้าคือลูกก็จริง แต่เจ้าทุบตีแม่ ด่าแม่ ไม่นำซ้ำ เจ้าจะฆ่าแม่ จริงดังที่แม่ของเจ้าพูดหรือเปล่า
ข้าจะฝ่าพระบาท สิ่งที่แม่จันสุดา ตรัสทูลกับพระองค์ท่าน เรื่องทุกสิ่งอย่าง ล้วนเป็นความจริงทุกประการพระเจ้าค่ะ
ไอ้ขวัญไอ้สารเลว
เสด็จพ่อ
มึงทำกับแม่ได้ยังไง มึงทำแบบนี้ได้ยังไง มึงยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าไอ้ขวัญ
ได้โปรดพระเจ้าครับ ที่เกล้ากระหม่อมฉันทำไป เพียงเพราะ หลงเชื่อคำเมีย จนลืมผู้มีพระคุณที่ก็คือแม่ เกล้ากระหม่อมฉันหลงผิด เกล้ากระหม่อมฉันผิดไปแล้วพระเจ้าค่ะสำเร็จ
มึงไม่โทษแต่คนอื่น
เกล้ากระหม่อมฉันหลงผิด
แต่มึงไม่โทษตัวมึงเองเลย
เกล้ากระหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจพระเจ้าค่ะ
สายเลือด มันย่อมข้นกว่าน้ำ แต่มึงกลับเห็นคนอื่นดีกว่าแม่ ทั้งทั้งที่สภาพแม่มึง แทบจะดูแลตัวเองไม่ได้ แต่เขาเลี้ยงมึงมาจนโต มึงกลับไม่เห็นคุณ มึงมันเป็นคน หรือเป็นสัตว์ ปัจนี้ กูดีใจนะ ที่กูได้เจอลูก แต่ที่กูเสียใจที่สุด ที่กูรู้เรื่องราวความหลัง ที่เกิดขึ้น กับเมียกู ในเมื่อ กูสร้างมึงเกิดได้ กูก็ทำลายมึงได้เช่นเดียวกัน
หมายความว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
คนอกตัญญูอย่างมึง สมควรตกนรกอเวจีขุมที่สิบสี่ ให้อยู่ใต้เท้าเทวทูต ใต้ตูดเทวทัต ให้เหล่าปีศาจนั้นกัดกินร่างของมึง แต่มันก็ยังไม่สาสมแก่ใจ กับลูกชั่วๆที่ทำกับคนเป็นแม่ เพราะฉะนั้น ก่อนที่กูจะตรัสสั่งอะไรไป มึงจงฟังคำกูเอาไว้
แม่ช่วยก่อนแม่แม่
โบราณจะปล่อย ผมนึกคอยจะปรับมาฟังนิทาน ฉบับกระเป๋า อย่าเพิ่งใจร้อน ฟังก่อนจะเล่า เพราะมี สำเนาเรื่องหนึ่ง นิทานเรื่องนี้ ดีแน่ นิทานเรื่องแม่ สุนัข เลี้ยงลูกไม่บนแม่ทนลำบาก เพราะเป็นที่พัก ลูกพึ่ง เลี้ยงลูกสี่ตัวผัวมาตายร่างกายแม่พายสู้ทองลูกหิวนมแย่ แม่ก็ยอมเพราะรักถนอมเป็นหนึ่ง เวลาลูกกินลูกกัด โทเลือดนมหยาดไหลหยด แม่เจ็บแท้ๆแม่ไม่รันทด เพราะรักจึงอดใจอึ้ง มันผิดสังเกตเมื่อเหตุจะเกิดสัตว์ผู้ ประเสริฐเริ่มสงสัย ยังมีเด็กวัด เจริญวัย ล้วนแล้วลวดลายทะลึ่ง มันถือไม้ควง มาสามคนปากก็ ตะโกนช่วยกัน ลุมตีลูกมา ดูท่า จะมันอกแม่ สถานนึกไม่ถึง ลูกถูกตีแย่ แม่ก็ไม่ยอม กระโดดขึ้นคอมสีขา แม่ถูกตี แม่หลับตา เสมือนฟ้าผ่าลมพึง ไอ้เด็กโอหังตีหลังหักโทเลือดทะลักใส่ไหล แม่ อยู่ด้วย ก็ช่วยไม่ได้ บอกให้ลูกจงบายรีบดึง ไปหลบภัย อาศัยพระ แม่ลา กอดนะลูกน้อย วิญญาณลอยออกจากร่าง สิ่งเสียงร้องสั่งสุดซึ้ง กูขอทวนพบ จบนิทาน ไอ้ขวัญ มึงไอ้หมามันบ้างไหม หรือมึงสับปะดล ทนฟังอยู่ได้ เล่นเอา คนไทยเขาถึง มึงเห็นมั้งไหม น้ำใจมา ยังดี เสียกว่าใจมึง
ยกตัวเลยเอาก็บอกฉันได้ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ครับ
ณบัดนี้
ด้วย
มันคงถึงเวลาแล้ว ให้ทุกคนจนจดจำสิ่งไหนที่ควรเอาเป็นเยี่ยง อย่างก็ให้กลับไปเป็น สิ่งไหนที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง อย่ามิแต่คิดที่จะกระทำ เพราะฉะนั้น ลูกอกตัญญูแบบนี้ ไม่สมควร ที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ครานั้นพระองค์ผู้ทรงพบฟังจบแค้นครั้งดังเพลิงไหม้วันนี้พระเสียวปลิวติดกับพินไฟดูหรือเป็นไปได้ใจการีสั่งเพชรชาคา ราชมันจงจิกหัวมันฟันเป็นทีอกมันเอาควานอายรานีอย่าให้มีโลหิตติดดินกูตัดไม่ตองลองเลือให้มากินถ้าตกดินจะอัปรีการีอยู่ตั้งพวกมาในยิ่งชายทั้งหลายดูและสั่งเสร็จเสด็จสู่ปราสาทพลัน ไอ้ขวัญ
ได้โปรดพระเจ้าค่ะ
ไอ้สารเลว
ได้โปรดพระเจ้าค่ะ อย่าอย่ามาอยู่ทางผมด้วย
มีอะไรจะสั่งลาจะพูดก็รีบพูดใช่ขวัญ มันถึงเวลาของเองแล้ว
ก่อนที่ผมไอ้ขวัญจะไป ผมขอหยิบยกเรื่องราว ของผมไอ้ขวัญคนนี้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ แก่ทุกท่านทุกคนผู้ชมที่เคารพรัก อย่าได้เอาเยี่ยงอย่างผมคนนี้เลย สิ่งที่ไม่ควรกระทำ นั่นก็คือ ทำร้ายผู้มีพระคุณ ทำร้ายบุพการี ผม ผมผิดไปแล้ว ผมได้รับกรรมของผมแล้ว กงกรรมกงเกวียนเวียนหมุนมาหาผมแล้ว เอาชีวิตผมไปเป็นแบบอย่าง ใครที่ยังมีพ่อยังมีแม่อยู่ กลับไปดูแลท่านนะครับก่อนที่มันจะสาย เหมือนกับผมไอ้ขวัญคนนี้ผมฝากด้วยผมลาก่อน
ไปขวัญ
ย้อนรอยมาที่ กับ